สวัสดีครับพบกับทิวพยอดครับ มื้อนี้มาภารกิจ พัฒนาวัดครับ พัฒนาวัด วัดเทพพนมครับ ขัดกำแพงครับขัดกำแพงทาสี เป็นการ ร่วมมือกันระหว่าง หน่วยของ ราชการกับ ชาวบ้านนะครับ ในพื้นที่
วันนี้ลิเวอร์พูลผมยังประมาทอยู่ ไอ้ผมว่านี่ แมนยูเป็นรองหลายอีกเนาะ
ครับ ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ครับ เอาบุญน้ำกันครับ เอาบุญมาฝากครับ ขัดคราบที่ติดอยู่ตามกำแพงออกครับ แล้วก็ เพิ่นสิทาสีนะครับ เพิ่นสิทาสีกำแพงใหม่
น้อยนักแม่มันสิเข้า เข้า คิดเจอก็ ปีโอ้ยเปิดเซฟเลยว่ะ
ผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ ขอให้ได้บุญน้ำกันนะครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิวประยอดนำนะครับ